พูดคุย
สวัสดีครับ
นะคะซึ่งการสัมมนาในเรื่องนี้ค่ะเป็นหัวข้อบทบาทของเยาวชนต่อการขับเคลื่อนประเทศสู่เป้า
กระผมนายสาไทยกิจพยัคฆ์ ชื่อเล่นชื่อโอชิครับ อยู่มัธยม 4 มัธยมที่ปีสายปีที่ 4 ครับ
โรงเรียนนะคะใครที่ยังสงสัยอยู่ว่า carbon footprint คืออะไรนะคะการทำงานอย่างไรนะคะ
สำหรับผลงานของผมนะครับ รางวัล อันดับที่ 1 ของประเทศรายการอบจ ประเภท
เราจะช่วย
โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์มัธยมปีที่ 1ถึงปีที่ 3 อันดับที่ 1 ของประเทศครับและรางวัลสพม
ในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะหรือว่าในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆได้อย่างไรนะคะสามารถที่จะมาร่วมฟังร่วมสัมมนากันได้ในช่วงเวลา 15 นาฬิกานะคะซึ่งสำหรับท่านใดที่จะฟังการสัมมนาในช่วงที่
อันดับที่ 2 ของชาติครับ ที่มาและความสำคัญนะครับ เนื่องจากประเทศไทยเรามีปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 แต่ข่าวได้เงียบไป
2นะคะก็เช่นเดียวกันค่ะสแกน QR code เพื่อลงทะเบียนได้เลยนะคะ
ทำให้พวกเราได้คิดที่จะประดิษฐ์เครื่องกรองอากาศนี้ขึ้นมา โดยนำวัสดุเหลือใช้ที่อยู่ภายในโรงเรียนและตามลำคลองของโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยของเรามาทำครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ในส่วนของการสัมมนาในหัวข้อแรกต้องบอกว่าดิฉันขออนุญาตเป็นตัวแทนแล้วกัน
ซึ่ง เครื่องกรองอากาศภายในห้างสรรพสินค้านั้นมีราคาที่ค่อนข้างแพงจับต้องได้ยากครับ
เดี๋ยวให้ทางน้องวีน่าพักก่อนไหมได้เลยเดี๋ยวคุณมาในเรื่องหัวข้อที่2นะคะค่ะขอบพระคุณค่ะโอเคค่ะ
พวกเราเลยนำวัสดุที่ เหลือใช้มาประดิษฐ์เพื่อให้เข้าถึงได้ทุกกลุ่มชุมชนครับ
แต่ว่าสำหรับในหัวข้อเรื่องนี้นะคะดิฉันขออนุญาตเป็นตัวแทนในส่วนของการสัมมนาช่วงนี้ค่ะนะคะจะขออนุญาตนำทุกท่านค่ะ
ตัวเครื่องนะครับพวกเรา จะเสียบปลั๊กแล้ว อากาศอะครับ
เข้าสู่การสัมมนานะคะในหัวข้อที่มีชื่อว่า
มันก็จะ เข้าไปในนี้ครับ ผ่านแผ่นกรองอากาศที่ทำจากเส้นใยธรรมชาติของเรานะครับ
บทบาทของเยาวชนต่อการขับเคลื่อนประเทศสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือว่า SDG นะคะว่าคืออะไรนะคะเพราะฉะนั้นค่ะลำดับนี้ค่ะขอกราบเรียนเชิญคุณรณโหฐานรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีนะคะ
แล้วก็จะดู ดฝุ่นเข้าไปในแผ่นกรองนะครับแล้วก็จะปล่อยอากาศที่ดีขึ้นมาสู่ คลองขวางครับ อันนี้เป็นตัวแรกของพวกเราครับ และพวกเราก็คิดที่จะพัฒนาคือทำให้ตัวเครื่องมีขนาดที่เล็กลง และก็อาจจะเพิ่มฟังก์ชันที่สามารถ ตอบ สะดวกของ
ให้เกียรติขึ้นเข้าร่วมสัมมนาในครั้ง
มนุษย์ได้ดีครับ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเพราะว่าพวกเรานำพืชพันธุ์ที่
นะพงษ์เทพคีรีนะคะ
อยู่ตามลำคลองของโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยของเรานำมาทำเป็นแผ่นกรองอากาศนะครับ
หัวหน้า
ซึ่งสามารถใช้จริงนะครับและเพิ่มมูลค่าให้กับ
การใช้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
พืชพันธุ์นี้ด้วยครับ Green and Clean โรงเรียนสีเขียวปีที่ 5